นะว่ะ เอ้ยมานี่กูสิกัดมึง แน่แน่
โอ้ โอ้กูหนีแล้วบ้าแล้ว
เฮ้ยอยากกินไก่ว่ะ
เออ เอาแล้วไก่ตีอยู่สิตีไก่ตีหมาเลย
กัดมันกันนะ เฮ้ยกัดกันนะว่ะ เอ้ยมานี่กูสิกัดมึง แน่แน่
โอ้ โอ้กูหนีแล้วบ้าแล้ว
บ่กินหรอกกูบ่กินหรอกเอ้ย ไก่บักห่านี่ มันคือหาเหรอวะ ดูคนก็ได้ บักจังไรเออผิดว่ะผิดว่ะผิดบักบัวไล่ มานี่นะบัวไล่
บัวไล่ บักบัวลอยวันนี้สิไปสาย แน่แน่แน่สิกินแต่ไก่เว้ย มา อะไรเหรอยังไม่เจอยังไม่เจอ
เฮ้ย มันเป็นแซ่บแต่ละไก่
เห็นอยู่ตรงไก่เนี่ยมันจังสิบกัดไก่
เสร็จกูอยากกินไก่
ตีหนึ่งเดียวเลยนะ
เอ้ยเขียนเดียวเอ้ยยังเอ้ยออกกันอยู่เอาวะ
เอาละครับดมไปแล้ว
ให้กู
สิตกไม่ตก บัวไร เมียนบัวผัน มาขึ้นมาขึ้นมาอ๋อนอนสิ
เฮ้ยยังไม่จับกูจิ๋วนอนซื่อ บักจังไรใส่เออบักบัวไรใส่
บัวไรพุ่น ไปหาไก่กินกันบัวไรไป เอ้าเฮ้ย อันนี้ โอ้บักบัวไร มันกินให้ยังไก่น่ะ
เดี๋ยว
เรากินดอก
โอ้ชิดกูอยากกินไก่ชิดอยากกินไก่แห้งสิเด้ยอยากกินไก่เอ้ยดมกันเอ้ยกูจะขอแม่งไหนดีวะเอ้ย เออไก่ตีกูวะเฮ้ยไก่ตีตามน่ะ กูอยากนะกูจะกินไก่กูจะกินไก่กูอยากกินไก่เอ้ย เนื้อไปแซ่บหลาย แล้วอยากกินไก่อยากกินไก่ เปิดกินนะ
ใช่หรอมา
เปิดเออเปิดอยากได้แม่งเถอะแหละเอ้ยเนาะ
เออ เปิดกูนะสิเปิดกูนะเปิดกูนะเปิดกูนะเอ้า
ยังไม่จับกูสิมึงเปิดกูยังไม่จับกูด้วยนะ หนักอันนี้ห้านี่
เออ
กัดแม่งเลยกูตีอยู่แล้วอ่ะ
ใช่แล้วบักบัวพันอยู่ใส่ พันยืนพอหรอ ไปหาพันไป มา มาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มาเร็ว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  พัน พันไอ้พัน พันเอ้ย ไปครับแล้วแล้วแล้ว ห่วยติดพยามาเอาที่นี่ ควาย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  ควายไม่ส้นน่ะห่วยเอออยู่ซื้อมา
แบบเอ๊ะบักหามึงจะมากัดคนหลายกูเกลียดเลยบักหาเว้ยกูจิกัดมึงจะเป็นหยังเดี๋ยวนี้ หนีมัน มาขี้หน้ามัน
มามานี่มา มา พัน เอาละครับเบิ่งควายแล้ว
โอ้ยมันก็ตอนไงแมงเท่าไหร่ บ่เอาดอกกินบ่แซ่บไปครับ
ได้
เฮ้ย เฉียด เออกูร้อยงามงามป่ะ กูงามขึ้นมึงไงขึ้นเมียมึงแหละไอ้ บักเฉียดมึงยังไม่อยู่กับเมียกูบักอันนี้ นี่เมียกู กูหักเมียกู เข้าใจกูหักเมียกู หักเมียกู
ออกไปเลยมาตรงนี้ เออกูหักเมียกู
กูหักเมียกู อย่าหักเมียกูเด้อ
กูหักเมียกู ไปแล้ว
เมียนี่เมียโอ้ยเป็นเมียซะหน่อยครับผม
มามามา
บอกจังไรบักห่านี่กัดแต่หัวโอ้ เมื่อกี้แค่แสดงสิแค่แสดงโอเคเซเซเซโอเซโอเซเซเซ
นอนกันนอนกัน ไปแล้ว
โอ้ยเมียกูไปใส่ กูหักเมียกูกูหักเมียกูกูหักเมียกู
กูหักเมียกูกูหักเมียกู เออเออเออ เอาต่อลูกพี่
กูหักเมียกูเฮ้ยกูหักเมียกู กูหักเมียกูแล้วอยากกูหลายบักห่านี่ ให้กูดีหักผัว เอ้ยเป็นจังไดล่ะนี่ฮะ
เออ
ไอ้กูหักเมียกูเชิงเมียกู เอาเงินแต่โอ้
เมียกันละหลุมอ้าว เออเออเออเอาละครับพ่อพี่น้องเราเด่นผมแล้วเนี่ย
กูหักเมียกูชิดกูหักเมียกูกูสิกัดหามึงดิ เฮ้ย กูหิวข้าวสีทางกลับบ้านเนี่ย เฮ้ยกูหักเมียกูมึงยังไม่อยู่กับเมียกูเด้อ กูหักเมียกู หักหักโลดกูจิมีผัวใหม่นะ ผัวใหม่กูล้อลาแต่ กูหักเมียกูเอ้ยไหนกูก็บ่มีกิ๊กดอก
มามามา
เฮ้ยกูรอว่าเสีย เฮ้ย กูหักเมียกูตัว เมีย เมียจ๋า แรงจัดตันจากดอกบอ เมียบอกย่างนี้ด้วยว่า เมื่อย นี่กัดรอดแล้ว เฮ้ยเบิ่งควายกัน ควายมันก็งามแต่ละผู้สาว ผู้สาว จะเคเสียงเลยดอกบ่มีบ่ได้เสียงนะครับ เฮ้ย เมียจ๋า เฮ็ดเมียกู กูฮักเมียกูเอ้ยฮักเมียกูหลาย แต่กูหยอกเมียกูแน่โอ้ยเมียจะไปใส่เมีย มึงฉีด มึงอยู่เป็นหมู่กูแน่ กูสั่งบักจังไร กูซื้อบันไล เมียกูเอาผิด กูซื้อบัวไหล บรรยากาศดีดี อยู่กับ เทพบุตรรูปหล่อ อย่างเช่น บัวไล บัวไรอ่ะไม่รู้บัวไรอ่ะก็บัวไรอ่ะ บัวอะไรวะ บัวอะไรวะ เฮ้ยหันหน้ามานี่ด้วยเพื่อน เชียว เฮ้ยวันนี้กูรู้สึกว่าผัวกูหล่อแท้ว่ะ ผัวมันก็หล่อแห้งเหรอวะ ผัวกูหล่อสิ นี่กูแซ่ผัวกู เฮ้ย ไป เออเออเออ ไปครับพี่น้อง ยานไก่สิยานไก่แล้ว กูเริ่มยานไก่แล้วกูอยากกินไก่แล้วอ๋อ ยานไก่สิยานไก่ มันไก่เนี่ยเออ เฮ้ย ไปให้เสิร์ฟยางแถวนี้เอาจะเอาไปถิ่มมันนะ โอ้ยยังเฮ็ดได้หีไปสูบยาวะเออเอา บักซีดบักห่านี่ มันสิว่าเหนียวน้ำยาสูบกูตี หมามันเป็นหมาสูบยาไปนั่นบ่บ่บ่เฮ้ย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  เฮ้ยกูดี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 ดี กูหักเมียกูกูหักเมียกูเมียแค่แลนดีกูไหลกูหักเมียกู ไอ้ หักเมียกูเมียกูหยอกเอ้ยดีใจหลายเอ้ย เอ้ยเมียหยอกแห้งไรเมีย เมียเมียโอ้โห แลนนี้เมีย ไปแล้วครับไปแล้ว คุยเด้อคุยเด้อ มึนหลายคือสองตัวนี่ ไปหากลับบ้าน คิดหอนมูแล้ว เออหักเมียกูหลาย เออแม่จะพาลงทุ่งนา <laughs> ไม่ได้ครับอีกสัก 4-5 เดือนข้างหน้าค่อยพาลงครับ เดี๋ยวจะพา บัก บุไรกับน้อง บัวผันลงนาไปไล่ควาย ฉีด ฉีดไอ้ ฉีด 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 มึงเรียนนี้กูฉีด โอ้กูหนาวโอ้ เอียงละเอียงละเอียงละเออ อิหยัง นั่นไงเอาอีกแล้วโอ้ยกูฮักเมียกู กูฮักเมียกูเอ้ยกูฮักเมียกู สิกูฮักมันแล้ว มันอยากเมียพูด เชื่อฝากติดตามเลยให้ทั้งช่อง SOMCHAI ELE ด้วยนะครับกูฮักเมียกูแห้งหลายเอ้ยโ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 อ้ยฮักเมียกูเจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยเมียมันนี้เขาเฮียงกันบ่อยู่ของสองคนเอ้ย สวัสดีครับ เอ้ยกูฮักผัวกู